สวัสดีทุกท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับผมอยู่กับผมกัปตันอีกเช่นเคย ในเกม Last Day on Earth Survival ครับผม อี พี ที่ น่าจะ สิบเอ็ด แล้ว ซึ่ง อี พี นี้ครับผมผมจะพามาสุ่ม spin นะ ซึ่ง คลิปที่ผม spin ก่อนล่าสุดผมมันอยู่ๆมันก็ขึ้นว่า การบันทึกถูกยกเลิกผมแล้วมันก็ วิดีโอก็หายไปเลยผมไม่รู้กันเพราะอะไร ก็งงเหมือนกัน ตอนแรกเหลือเก้าร้อยผม ตอนนั้นโหเสียดายเลยเหลือแค่สี่ร้อยเอง ลดลงมาตั้ง ครึ่งหนึ่งเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับผม ยังพอใช้ได้หรอกสี่ร้อย ได้ขึ้นเพิ่มมาอีกประมาณ ห้าห้าครับผม จะได้ของดีเนี่ย ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ของดีครับผม มา เกลืออีกเช่นเคย ยังไม่ออกของดี ได้สิบห้าผม spin เขาไม่เรียกว่า spin สีเขาเรียกเป็น ฝาผม เทคนิคการ spin นะผมเรา ผมว่าถ้าเราไม่ค่อยมีรวยผม ถ้าเราไม่อยากผ่านนะ เราก็ spin ทีละสิบก็ได้ผม เพราะว่าเวลาเราได้แจ็คพอตมันก็ได้ ได้ปืนหนึ่งกระบอกเท่ากันผม ไม่ใช่ปืนสิ ได้ของตามที่มันกำหนดเหมือนเดิมผม ไม่ใช่ว่าคูณสองแล้วมันได้อาวุธเพิ่มนะ อาวุธเพิ่มแล้วก็ของเพิ่ม ก็ได้เท่าเดิม แนะนำเลยผม spin ทีละสิบก็ได้ ถ้า spin ทีละเยอะมันก็ เปลืองเปล่าผม ยังไม่ยังไม่ได้ของดีเลย ได้แจ็คพอตแล้วผม เย่ เทคนิคการเล่นของผมก็คือ เราต้องให้สามฝาผมที่มันเป็นสี มันอยู่ตรงกันนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูผม ว่าผมได้สีอะไร อุ้ยไม่ใช่ได้สีขาวนะ ถ้าสีขาวจะหัวร้อนแล้วผม อ้ายตายแล้ว โอ้โห ไม่ได้ของต้องการ ก็จำเป็นอยู่ครับผม แต่ว่า มันไม่จำเป็นแล้วอันอื่นนะ เอ้ย ได้แจ็คพอตสองรอบผม ดวงดีมากเลย เหมือนเป็นการปลอบใจไงไม่รู้ ผมยังได้ shotgun นะผม พอ shotgun ก็ อยากได้ shotgun กับรองเท้ากันรังสี จำเป็นสำหรับผมสุดละ สองอย่างนี้ เอ้ย อันสุดท้ายผมเอ้ย อันสุดท้ายต้องเปิดดีๆ โอ้ได้ ลูกซองผม shotgun ก็เป็นปืนระยะใกล้ผมที่ทำ damage ได้ดีสุดระยะใกล้นะ แต่ข้อเสียของมันคือผมทำ damage ไม่ค่อยต่อเนื่องนะ ไม่ใช่ซองแบบซองควงผมมันจะเป็น ซองแบบ ควงก็วิ่งแล้วก็ควงไปได้เลยผมแบบว่า มันไม่มีการชะงักผม คือยิงไปว่า ยิงก็ถอย ยิงก็ถอยมันปืนพกได้เลยครับผม คล้ายๆกัน โอ้โห ยังไม่ได้แจ็คพอตด้วยซ้ำ ถ้าได้ปืนก็ น่าจะได้น้อยอยู่ผม โอ้โห ได้ duct tape ผม หรือเขาเรียกว่าสกอตเทป ก็ไม่รู้เหมือนกัน คนดูผมอาจจะได้เสียงแบบ ชืดๆแบบว่าเสียงอะไรขูดกันนะผม เพราะผมนั่งอยู่บนเขาเรียกว่าอะไร ที่นอนแล้วผมมันก็เลยเสียงอาจจะมีแบบจึก เสียงโซฟาด้วยผม ผมก็เป็นคนชอบแบบว่า ขยับเวลาผมพูดอยู่ก็ อะไรล่ะ ขยับตัวไป ขยับตัวไป ขยับตัวมา ผมก็เลย มีเสียง โอเค ผมหมุนไปเรื่อย ดูกันจะได้อะไร ไม่ค่อยได้ของดีเลย เปิดมาอย่างกับอะไรไม่รู้ ได้มาห้าสิบผม มีกำลังใจในการหมุนต่อ โอเคครับผม แจ็คพอตยังไม่ออกเหมือนเดิมนะ ได้ขึ้นมาสิบห้า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย อืม ได้ไก่สามตัวผมก็จะได้เพิ่มมาห้าสิบห้า เขาเรียกว่าอะไร ฝาผม โอ้โห ได้ขึ้นมาสี่สิบห้าผม เหมือนว่า เหมือนว่าวันนี้ผมเดฟผู้สร้างเกมจะใจดีกับผมนะ ให้ผมได้แต่ของดีเลย ความจริงก็ มันก็หายากอยู่ผม ถ้ามาสปินนะ ก็ เปลืองนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้หายากอะไรมากผม ไอ้ฝา แต่มันใช้เยอะ ได้แจ็คพอตอีกแล้วผมท่านผู้ชม ผมอยากได้ เขาเรียกว่าอะไร เครื่องยนต์ เอ ที วี ครับผม เพราะมันหายากมาก ลงบังเกอร์ อาร์ โอ ที แทบตาย ไม่แทบตายผมตายเลย ไม่รอด โอเคผมได้หมวกกำลังสีก็ ถือว่าดีแล้วผม ได้เพิ่มมาสิบ โอ้โห ยังไม่ได้ของดีเลย ได้เพิ่มมาสิบอีกแล้วผม มันไม่ได้เยอะกว่านี้เหรอเนี่ย เพิ่มมาห้าห้าผม โอ้โห จะหมดอยู่แล้ว หมุนไปเรื่อยๆ อืม ยังไม่ได้เหมือนเดิม ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว โอ้ย <coughs> เกาหัวรอเลยครับผม ไม่ได้ของดี เอ้ย อ้าว โอ้โห สามีความหวัง ถ้าเมื่อกี้ได้สมมติสามตัวผม เราก็จะได้ร้อยห้าสิบนะสปิน ก็คือใช้อีกยาวเลย ก็ได้ไก่สามตัวผม มันมีการปลอบใจไงไม่รู้ แต่ถ้าปลอบใจดีขอแจ็คพอตเถอะ โอเคผมสุ่มไปก่อน ได้มายี่สิบห้าสปินนะ แจ็คพอตยังไม่ออกอีก มันจะออกให้ไหมเนี่ยแจ็คพอต อ้าว ได้มามาห้าผม มาสุ่มไปอีกที เออ ดักเทปไปไหม โอ้โห ไม่ได้อีกแล้ว มันชอบขาดแต่อันเดียวตลอดเลยครับผม เวลาของของที่ผมอยากได้นะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน มา โอ้โห ยังไม่ได้ของดีอีก เอา ผมแนะนำเลยครับผม ถ้าเราจะสุ่มนะผม เก็บไว้ทีละเยอะผม ถ้ามาถึงว่าสุ่มบอกว่า แบบสุ่มทีละน้อยๆผมก็จะแบบว่าเปลืองเวลานะ เปลือง energy ด้วยครับผม เปลือง energy แบบเล่นๆเลย ถ้ามาสุ่มได้แนะนำมาสุ่มทีเดียวเลยผม ไม่ต้องเสียเวลาเยอะ มันจะประหยัดเวลาขึ้นมากเลยถ้า มาทีเดียวแล้วก็ประหยัด energy ดูก่อนผมจะได้อาวุธอะไร โอ้โห มี เอ ที ไม่เคยได้ผม ตั้งแต่ผมเล่นเกมมานะ เสียดายจริง โอ้ ได้ชุดกลางสีครับผม ของดีอยู่นะครับผม เหลือร้อยหนึ่งเอง โอ้ กาชาแห่งกบเกลือ ได้ขึ้นมาสี่ห้าผม ยื้อไปเรื่อยแหละครับผมดีแล้ว จะได้เอามาสุ่มเพิ่มแล้วก็คลิปจะได้ยาวหน่อย เออ เพิ่มมาสิบละ โอ้โห มันจะได้ไหมเนี่ย หมูหมู โอ้โห เกือบได้สามตัวผม ผิดหวังเลย เฮ้ย แจ็คพอตออกแล้วผม ของดีมาก เอ ที วี ยังไม่ได้ผม เดี๋ยวจะดูก่อนได้อะไร เมื่อจะได้ ผมได้เครื่องยนต์นะผม เอ ที วี โอ้ โอ้ ได้มินิอูซี่ ดีกว่าไอ้แผ่นเหล็กครับผม ถือว่าดีกว่าอยู่นิดหน่อย ถึงว่าเอาไว้ไอ้แผ่นเหล็กเอาไปคราฟชุดได้ผม ชุดเกราะหน่วยสว่าน แต่ว่า ไม่เอาละกัน ผมไม่ค่อยอยากได้ ถ้าเทียบกับมินิอูซี่ มา ผมจะสุ่มหมดแล้วผม เหลืออันสุดท้ายแล้ว อ้าว เฮ้ย ได้ดักเทปมาอีกครับผม โอ้ จะหมดแล้ว เหลืออีกยี่สิบ โอ้ ได้ประมาณสี่สิบผม ต่ออีกยาวอยู่ ยาวอยู่แปลว่าไม่ยาว มา โอ้โห ตีอีกสองครั้งผม ถ้าไม่ได้อะไรเพิ่มนะ หมดแล้วผม อ๋อ เสียดายเลย ผมจะมาบอกข้อสง เอ้ย เก็บของก่อนนะผม ค่อยพูดก็ได้ เก็บของก่อน โอ้โห ได้ชุดกำลังสีผม ขาดแค่รองเท้านะ ถ้ารองเท้าคือได้เต็มชุดแล้ว เสียดาย เหมาะสำหรับการไปอาโวมากเลยผม อาโวกับโรงไฟฟ้านะ เพราะรังสีเยอะมาก แต่ผมไม่รู้กันผมว่ารองเท้ากันรังสีมันกันรังสีพื้นผิวไหม อ่า ค่อยพูดถึงแล้วกัน ใครบางคนอาจสงสัยผมว่าถ้ามอไซค์เราอัพแล้ว เราต้องทำไงต่อครับผม เราก็ต้องมาหาผู้หญิงคนนี้ครับผมที่ปั๊มน้ำมันนะผม แล้วเราก็ต้องเอาของไปใส่ครับผม ตามที่เขากำหนดนะ ผมก็เอาของไปใส่แล้ว แล้วผมก็ทำให้มอไซค์อัปเกรดครับผม ผมจะเน้นวิธีการประหยัดน้ำมันผม เหมาะสำหรับผมมาก เพราะขี่ไปนั่นขี่มันไปนู่นไปนี่ครับผม ส่วน อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันผม ก็ไม่ค่อยเข้าใจ สิ่งที่ผมจะมารีวิวต่อไปผมก็คือโซน วี ไอ พี ไม่ใช่โซน ไอ พี วี ไอ พี ครับผม ซึ่งบางคนอาจจะสงสัยผมว่ามันทำยังไงถึงจะเข้าได้นะ เราคือเราต้องเติมเกมผม อย่างต่ำยี่สิบถึงจะเข้าได้ อ้าว ปกติเติมเกมนี้ก็ต้องขั้นต่ำยี่สิบแล้วผม สำหรับคนที่ใช้ Android ผม แต่ไม่รู้กันว่าใช้ iOS มันจะถูกเหมือนของผมไหม แต่เพื่อนผมผมใช้ใช้ iPhone ผมมัน ขั้นต่ำต้องเติม สามสิบห้า บาท ไม่รู้กันผมเป็นเพราะอะไร ใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้ผม ข้างใน ปั๊มน้ำมันผมก็เข้าไปได้อยู่นะ แต่เราต้องเติมมาเยอะเยอะมากผม โอ้เสียดาย ต้องใช้ วี พี เพิ่มอีก วี พี ห้า อุ้ยคนนี้ อ๋อ เขาให้แลกของครับ ผมเอาเป็น duct tape แล้วกัน ซื้อ duct tape duct tape duct tape กดซื้อก่อน อ๋อ กด ว่าอยู่ผมคิดว่าให้มันให้มันกดแตะผม มันถึงซื้อได้ ใครที่ได้ วี พี ผมเรา มันมีวิธีปั๊มน้ำอยู่นะ คือให้ทำอย่างนี้ผม มันรับได้ไม่จำกัดเลยนะครับผม ก็คือผมรับจนเต็มบ้านเลย <laughs> บ้านจะไปด้วยน้ำ โอเค มี แค่มากดตรงนี้ผม ถ้าคนเติมนะ ใครเติมแนะนำแล้วไม่มีขวดน้ำก็แนะนำไปตรงนี้ผม ได้เยอะจริง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ผม
ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ